ส่วนอันนี้เมียชาวญี่ปุ่นครับอายุแปดสิบหกปีไม่ไหว ผัวป่วยติดเตียง นะอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วตายยากจริงๆพับผ่าเหนื่อยแล้วในการดูแล รัดคอตายซะเลยว่างั้นนะ <laughs> เออจริงๆนะท่านผู้ฟังนะครับคนดูแลมันเหนื่อยนะ วันๆไม่ต้องไปไหนทำมาหากินก็ไม่ได้ครับนะต้องมาคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่อย่างนั้นแหละ น่าเห็นใจ นะแต่เนี่ยเก้าสิบเอ็ดแล้วอะเราถึงจะไม่ป่วยเป็นโรคอะไรก็ช่างนะแต่มันก็นะมันก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะไปไหนตอนไหนแล้วนะครับนะไม่รู้เหมือนกันจะอายุยืนกันไปถึงขนาดไหนครับอยู่ทำไมก็ไม่รู้ต้องแปดสิบเก้าสิบ <laughs> อยู่เป็นภาระนะลูกหลานคนนู้นคนนี้เขา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานตำรวจเมืองคาวาซากิ นะจังหวัดคานากาวะแห่งประเทศญี่ปุ่นจับกุมตัวแม่แก่โยโกะ โยชิฮาระ อายุแปดสิบหกปี ผู้ต้องสงสัยฆาตกรรมพ่อแก่คิโยชิ อายุเก้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นผัว ก่อนที่จะพยายามที่จะปลิดชีพตัวเอง จากรายงานของตำรวจเผยว่าแม่แก่โยโกะนี่ก็ให้แกรับสารภาพบอกว่าเอาเน็กไท รัดคอผัวซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง จนตายนะ ตอนวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสายๆ ก่อนที่ตอนสักก่อนเที่ยงเนี่ยลูกสาวของทั้งคู่กลับมาถึงบ้านหลังจากไปซื้อของก็ได้โทรแจ้งตำรวจว่าพ่อเธอไม่ยอมหายใจแล้วและแม่ แม่ก็มีเลือดไหลนะจากลำคอครับนะเอามีดแทงคอตัวเอง แล้วก็ที่ข้อมือด้วยเจ้าหน้าที่ก็รีบนำสองผัวเมียส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตพ่อแก่คิโยชิเอาไว้ ส่วนแม่แก่โยโกะนะก็ได้รับการวินิจฉัยว่าบาดแผลไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาแม่แก่แกนะครับทำร้ายสามีผู้ป่วยจนถึงแก่ชีวิต นะนะเขาก็ถามแล้วทำไมอยู่กันมาก็ต้องขนาดนี้แล้วมาฆ่ากันทำไม แม่แก่โยโกะบอกแกก็บอกว่าเหนื่อยว่างั้นนะ นะเหนื่อยล้าเต็มทนจากการที่จะต้องมาดูแลอืม นี่ครับ ประเทศญี่ปุ่นคนของเขาสุขภาพดีอายุยืนนะนะก็เลยเป็นสังคมผู้สูงวัยนะซะมากกว่าซึ่งเป็นปัญหา นะเด็กเกิดใหม่ไม่ค่อยจะเกิดเพราะฉะนั้นหนุ่มสาวคนวัยทำงานก็เลยเหลือน้อย แล้วคนแก่ก็ไม่ยอมตายกันสักทีหนึ่ง <laughs> ก็ ก็เลยต้องเป็นเป็นภาระนะครับนะภาครัฐนะก็ต้องทำนโยบายออกมาดูแล นะครับนะทำยังไงได้เนาะ นะก็ยังไม่ตายเราก็ต้องดูแลกันไปเนาะ อย่างไรก็ตามในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงกิจการภายในและการสื่อสารของญี่ปุ่นรายงานสัดส่วนประชากร ชาวญี่ปุ่นที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น นะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ของประชากรทั้งหมด ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับโดยประเมินว่าจำนวนผู้สูงอายุของญี่ปุ่นอยู่ที่ สามสิบหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะฟังอืม นะ เออเอาก็อย่างว่าแหละ นะดูแลสุขภาพดีอาหารการกินดีนะครับนะสุขภาพจิตดีมันก็ไม่ค่อยจะป่วยเนาะ มันก็จะอยู่กันยาวๆอยู่ยาวๆนะฟัง นะแต่ใจจริงก็อยากจะตายเหมือนกันแหละ เออใช่ไหมนะเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆโอ้ยหน้าตาแฉลมแจ่มช้อยนะครับนะ นะก็ได้แต่มองอยู่อย่างนั้นแหละนะ